จุจุ
มีหมูย่อฮะมีตีนไก่ ผักแกล้มมีผัก กระเสกน้ำ ผักซี่ อันนี้เขาอย่าง
บ้านข่อยเอิ้นผักพาย แหน่แหน่อย่าซิดติล่ะ
โอ้ ตีนไก่ยังไง
มันติดไง
เอ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
รัตน์ ปราสาทศิลป์ครับผมพอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาในเมนูครับ มื้อนี้ได้ เขินเนี่ยครับ
ตามใจฉัน
ตำส้นตีน
<laughs>
ตีนไก่พี่น้อง
พูดไม่เพราะ
ตีนไง ขออนุญาตนะครับ เนี่ย ตีนไก่ใหญ่ไง มาครับ มื้อนี้อยู่กับน้อยจันทร์จรกับน้องไปฝน
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม
น้องไปฝนสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะยิ้มหวานด้วย
นะฮะ เนี่ยนะครับ มาครับพี่น้อง
เป็นไง ตักน้ำมันขึ้นมา นั่นละ
โอ้
แซ่บปะ พอขายได้ปะ
โอ้
อ่ะนั่งลงลูกนั่งลงแม่สิใส่ตำบักหุ่ง
มาครับบอกหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
นี่
ใส่กระโหลด ขอหยาดใส่มือนะครับ
เขาลุยกับปุ่นอยู่ทางหลัง
มาครับมา
จุจุ
มีหมูย่อฮะมีตีนไก่ ผักแกล้มมีผัก กระเสกน้ำ ผักซี่ อันนี้เขาอย่าง
บ้านข่อยเอิ้นผักพาย
ผักพายครับ
บ้านจะเอิ้นผักหยัง
หมดจัก
ผักก้านจองนั่นดี
อ๋อมีผักบุ้งมีผักแป้งนะครับ ผักกาด กรอบๆผักกาด
คนนะคนนะ
น้ำมาครับพี่น้อง
คนมากินข้าวปุ้นอ้าวแบมือมา แบแบแบ นำเลยใส่ปาก
บรรยากาศ โอเคครับ
ข้างหลัง
อืม อืม
ไหนตีนสุดยอดบ่
เผ็ดๆนะพริกหลายอะ เอา ใส่ซ้อนหน่อย อืม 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 ผักกรอบ
แซ่บบ่ลูก
ๆดอกมันกินได้ไหม
ได้
มันกินนะ
เป็นหยัง เขาก็กินดอกมันนี่ล่ะ
อ๋อ เคยกิน
โอ้ยแต่ว่าดอกมันสิขมกว่าก้านมันเท่านั้นอ่ะข้าวเหนียวนี่ลูกอ่ะ กินข้าวเหนียวดีกว่าอ่ะ มันก็ปุ่นสะอยู่บาดนี่
อืม
เก่งจังเลย ติดศอกอีพอได้ลูก
อืม
ว้ายได้สะกับปุ่นว่า รถมาแล้ว
หืม
พูด รถแล่นมาแล้วเนาะล่มไปทางใดเนาะบาทนี่พูด
มาเลย
ล่มได้สิไงใส่บาทนี่
เนาะ ไงอ่ะ
บ่อยู่
เกล็ดดินเหรอ เขาเจ้ากำลัง เกล็ดดินพี่น้อง
ใช้แป้งนั่นแป้ง
อืม อืม สดหนักกันหน่อย มา กาดขาวกรอบเลย
อู้ผีเสื้อ ไปพ้นเมืองผีเสื้อพุ่น โอ้ผีเสื้อคือหลายแท้ เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ปุ่น
หมูยอเนี่ย มันทำยังไง แซ่บ
เอาอีกปะ ดึงจากมือแม่ ดึงเอาลูก เหนียว เราก้มเบิ่งเลย ก้มเบิ่ง ก้มเบิ่งวะ
ได้ยินเสียง รถดันดินนะพี่น้อง นี่มันดังข้างๆก็จะปรับดินอยู่
เสียแม่ มันแดดเนี่ยไปนั่งอยู่
ร้อยครับ
ไปมันแดดไป
วันนี้มาเต็มถาดนะครับ
นั่งอยู่อย่างเด้อนี่นั่งอยู่นี่จังบ่แดดเด้อ เอาลูกอ่ะ
บ่น่าสิเบิดนะครับพี่น้อง น้ำจิ้ม
ผีเสื้อก็บินเข้าปาก โอ้สุดยอด
รสจัดจ้านนะ เผ็ด
บักพริกจักหน่วยตามอายุ ข่อยเห็นแต่ตีนเลยข่อยบ่เห็นตอนบักฮุง
เนี่ยจ้าลูก โอ้สุดยอดครับ บนาสิเบิดนะครับพี่น้องบนาเบิด หลาย โอ้นาพี่น้อง สำหรับ FC สำหรับพี่น้องสุขุสุขคนครับ
อย่ามากัดขากันดิเว้ย พุ่นเครื่องบินไปพุ่น ทั้งเครื่องพุ่นเห็นปะ นี่นกทั้งต้นไม้นี่ลูก ได้ยินเสียงนกหอกปะ
ครับนี่สำหรับ FC ทุกท่านครับผมนะฮะ โอ้
เตียนพี่น้องเตียน
โอ้สุดยอด นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตนะครับผม บ่เบิดพี่น้อง หลายโพด จุ่มหลายยังไงครับ โอ้ อ่ะ ขออนุญาตพี่น้องครับผมบ่เบิดครับนะ บ่เบิดบ่เบิดหลายครับนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ สำหรับการติดตามขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมนะฮะ ใครที่กำลังรับชมคลิปนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมนะฮะขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำแน่ได้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมนะฮะ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ มอบให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปฝนสวัสดีค่ะด้วย
พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยยิ้มหวานหวาน
เย้